สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะเดินทางกลับชลบุรีนะครับ ก็เลย มาเก็บภาพ ที่ สวนไว้ก่อนที่จะกลับนะครับ ก็จะได้รู้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเวลามา ทีหลังนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น รั้วลวดหนามนะครับ ที่ติดกับถนนสาธารณะนะครับ แล้วก็ เป็นแม่น้ำลำพะยังนะครับ แม่น้ำธรรมชาติ ตรงนี้ก็ปลูกข้าวนะครับ แล้วก็ ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไม่เสร็จนะครับ พี่กำลังทำอยู่แต่ผมต้องกลับก่อนนะครับ ก็ให้พี่แก ช่วยดูก่อนนะครับ นะยาวไปนู้น เดี๋ยวเราเดินเดินย้อนกลับไปฝั่งสวนดูนะ อันนี้ ก็ ไม่ค่อยได้อยู่ครับนะถ้าเกิดเรามี รั้วล้อมขอบชิดเนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์นะครับ หลายๆด้านนะ ก็ฝนปีนี้ค่อนข้างดีนะครับ ผมมาตกทุกวันนะตกหนักด้วย ก็ สักก็ขึ้นนะตรงนี้ต้นกุงนะต้นกุงนี่เอามาปลูกอยู่ต้นหนึ่งแต่ว่ามัน เถาวัลย์มันดึงลงนะ เหลืออยู่ต้นเดียว มันโก่งเลยมันโดนเถาวัลย์ดึงนะดูไม่ทัน นี่ก็สักนะครับ ฝั่งนี้ ผมเอาต้นกระถินเทพา มาเสริมนะครับเนี่ย อันนี้ก็ตัดทำฟืนได้ทำไม้ใช้ประโยชน์ได้หมดครับ มีประดู พวกนี้ก็มีตั้งแต่ตอนผมเป็นเด็กแล้ว
เขาจะเป็นหมูไทยบ่
อ่างานไปหุ่นเลยสุดท้ายเลย
แล้วบ่
ฮะ
ไปตะแล้วอยู่บ่สนอง มันมีจักต้นนอน
มีแต่ใหม่เลยครับ
อะไร
ใส่เสาใหม่เอาหม่องทั้งท้ายเดี๋ยวไอ้ขึ้นมาหล่อใหม่จังใส่เสาปูน
เออ บ่ยึดทุกนี่ซั่นบ่เอาไปใช้ทำไม
ฮะ บอบอไอ
บ่ยึดซั่นบ่
เสาเสานี่คือเสาที่เอามาค้ำ
ก็นั่นน่ะก็สิยึดยึด
เออค้ำเลยค้ำเลยอ่าอ่าค้ำเลย
ยึดเป็นส่วนส่วนมัน ไม่จะแต่งรถเสาไม้มันบ่
ไอ้ไอ้หมายความว่าไอ้เสาเสาพวกนี้นะเสาเสาหลักนี่เดี๋ยว
เพราะว่าเขาจะแต่งรถเสาไม้มันอันนี้ ไปยึดมันอะไรไป พูดไปลงกันกัน
ถ้ามัน ถ้ามันโตมันจะสวยนะสักแถวเนี้ย เนี่ยแถวเนี้ย ประดูครับ ครั้งที่แล้วผมเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะมั้งอันนี้เป็นต้น ต้นจิกนะ มันมีเต็งลังเลยนะครับผมเอามาปลูก นี่ประดู่ ที่ก็จะโค้ง ขึ้นไปด้านบนนะครับอันนี้เราเดินอยู่ฝั่งด้านล่างตอนนี้มาด้านข้างนะ ตรงนี้ เป็นขอบบ่อที่มันลาดต่ำลงมานะครับ ฝั่งนี้จะต่ำถมต่ำกว่า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาน้ำมันลงมาจากข้างบนมันล้นเนี่ยมันก็จะเลยออกมาฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ย ก็คือจะเอาดินมาถมตรงนี้นะทำคันใหม่ให้มันสูงขึ้น นะครับ ให้มันใหญ่แข็งแรงกว่านี้นะฮะ เก็บน้ำไว้ใช้นะครับ เวลาหน้าแล้งมันก็ยังมีน้ำเต็มบ่ออะไรเงี้ยนะ ฝั่งนี้ก็มี ประดู่มียางนามีสัก นะ ผมพยายามปลูกให้มันหลากหลายนะครับไม่ใช่ปลูกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นยางนาเป็นแถวนะอันนี้พ่อปลูกไว้ เข้าไปดูฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็นคันกลางบ่อนะมีบ่อฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ตรงนี้เป็นคันอันนี้จะเป็นถนนหลักเข้าที่นะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นสะเดา สะเดามีสักทอง นะ มีน้ำในบ่อนะครับ ปลาก็ น่าจะ พอมีนะ เดี๋ยวเรากลับไปด้านด้านนอกแล้วไปเข้าตรงนี้ทีนึงนะ คือเราบันทึกไว้นะแชร์เพื่อนๆดูนะ จะได้เห็น ว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะ พยุงตัวนี้ก็นานละนะ อันนี้ยังเป็นเสาไม้อยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเสาปูน นะ แต่ฝั่งนี้เป็น เสาปูนหมดละ ตัวนี้ก็จะเป็นยางนา ปลูกมาน่าจะห้าหกปีแล้วมั้งเนี่ยตัวนี้ พอเอา ยางพาราออกมันก็จะโล่งเลยนะครับ เนี่ยพวกเถาวัลย์เนี่ยเดี๋ยวต้องจัดการ ขึ้นตามพวก เสารั้วบ้างนะครับต้นไม้บ้าง อันนี้คือเราอยู่ด้านบนของของพื้นที่นะ ด้านบนเนี่ย นี่ก็เป็นยางนาอยู่นะฮะ เป็นยางนาอยู่ ก็ห่างจากรั้วน่าจะประมาณสองเมตร นะครับ มันเหมือนใกล้นะเพราะมันต้นมันใหญ่นะ อันนี้คืออยู่ที่ถนนสาธารณะรอบ นะรอบที่นะครับ มาดูด้านนอก นี่เป็นสักทอง ไปบอกเพื่อนละนะพวกนี้มาจากลำปางนะครับ สังเกตได้เปลือกจะออกสีขาวๆนะ แต่ถ้าเป็นสักท้องที่แถวนี้เปลือกจะออกสีดำๆ รกนิดนึงนะครับรั้ว เสาก็มีหักอยู่บ้างนะครับนะ น่าจะคนนั่นแหละนะ ถนนเดิมมันไม่ได้กว้างนะครับ แต่เวลาเราเรา ล้อมรั้วเราก็ล้อมตามหมุดนะ แต่พอ รถมันไปลำบากนะเขาก็ดันรั้วเราอะไรเงี้ยมันมีอย่างนี้นะ เล่าให้ฟังนะครับ ไม่ว่ากัน ค่อยๆซ่อมไป เพราะเรายังไม่ได้อยู่มาอยู่นะครับ ก็นู่นนะครับ ติดตรงที่มีถุงพลาสติกขาวๆอ่ะอันนั้นคือสิ้นสุดที่ผมด้านบน นะแถวด้านล่างตรงนี้ มันก็จะมี ต้นยางนาอยู่นะ เนี่ย มีสักทองมียางนา ยางนา ยาวเลย ตัวนู้นเป็นต้นกระบอกนะพูนซับนี่ผมเคยเล่าให้เพื่อนฟังแล้วตัวนี้ผมยกร่องไว้ปลูกไม้ผลนะอันนี้ก็คือไม่ไม่ได้ทำมาใช้อะไรก็ยังเป็นร่องอยู่ก็ปล่อยมันรกนี้นะครับ นะพอเวลาที่มันหญ้ามันย่อยลงก็ให้มันเป็นปุ๋ยเป็นอะไรก็ว่าไป นะตรงนี้ก็ เดี๋ยวเขาจะปลูกอ้อยนะ เดี๋ยวจะปลูกอ้อย ก็จะน่าจะมีคนมาเช่า น่าจะเป็นคนเช่าปลูกอ้อย ลืมไป นะตอนนี้เขาก็ปลูกถั่วดินอยู่นะก็เป็นญาติกันนะ ให้เขาปลูกถั่วดินอยู่ ยังเก็บไม่หมดนะ อ่ะ มีรั้วหมดแล้วนะครับ ใครมีที่ แนะนำทำรั้วครับ ถ้าไม่ทำรั้วนี่ปัญหาสารพัดปวดหัว อ่า ทำรั้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ไม่ต้องไปวุ่นวายนะเวลาเราทำเนี่ย เราทำให้มันตรงกับหมุดเรา นะครับ หมุดก็ต้องดูแลให้ดีไม่งั้นหายอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ต้องมาซ่อม เนี่ยเสาหัก บางทีก็ เป็นควายบางทีควายก็ อันนี้ก็แตกควายมาไถมา เวลามันคันมันชอบมา สีกับไอ เสาอะบางทีมันก็หัก จากตรงนี้ไปก็นู่นนะครับตามเสานี้ต้องมาดูอีกทีว่าตรงหรือเปล่านะ ลงไปถึงข้างล่าง ตรงป่าอ้อยตรงนู้นนะ แล้วก็ยาวโค้งไป ตรงนู้นคือจุดที่ผมยืนอยู่ ตอนที่ถ่ายคลิปแรกๆอยู่ตรงนู้นเห็นไหมเพื่อนๆเห็นรั้วไหม รั้วลวดหนามตรงนู้นน่ะ ผมเดินอ้อมมาฝั่งนี้ นะตอนนี้เราอยู่ด้านบน ครับ